สวัสดีค่ะ แม่ปุ๊ค่ะ วันนี้แม่ปุ๊จะมาแนะนำ Moomall ง่ายๆสั้นๆนะคะ Moomall คืออะไรนะคะ Moomall เป็นแพลตฟอร์มนะคะ คือแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะ ของคนไทยสัญชาติไทยนะคะ เจ้าของคือคุณบุญชัยลิ่มมาดิบูลนะคะ แอป Moomall นะคะ นอกจากจะมีสินค้าที่หลากหลายมากเลยนะคะ ยังมีบริการเข้าร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการธุรกิจอ่า เอส เอ็ม อี นะคะ นอนโรงแรมอ่าไป ไอสปา ร้านอาหารภัตตาคารนะคะ ไปกินไปใช้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เรานะคะเราสามารถที่จะสร้างรายได้ผ่านมือถือง่ายๆนะคะ เราไปกินใช้เรายังได้ส่วนลด cashback กลับมาตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เร็วๆนี้นะคะจะว้าวมากนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แม่ปูจะมาแนะนำเลยว่าแคตตาล็อก ยี่สิบสี่ Shopping นะคะ ซึ่งเป็นสินค้านะคะ สินค้าที่มีอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ สินค้าไม่เป็นน้ำน้ำปลา น้ำตาลนะคะ มาม่าปลากระป๋องข้าวนะคะ เยอะแยะมากมายหลายรายการนะคะกำลังจะเข้าเร็วๆนี้นะคะ เข้าอยู่ในแอปพลิเคชัน Moomall นะคะ นอกจากการช้อปปิ้งทั่วไปนะคะ สินค้าเยอะแยะหลายหมวดหมู่เหมือนกับแอปอื่นๆทั่วไปนะคะ แต่ที่ Moomall นะคะ ถ้ากินใช้นะคะ การใช้จ่ายทุกๆการใช้จ่ายบนแอปพลิเคชัน Moomall จะมีคะแนนมี เอ็ม พี ให้นะคะ หนึ่ง เอ็ม พี เท่ากับ สี่จุดสามห้า บาทนะคะ เอ็ม พี นะคะ จะไหลขึ้นรัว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 นะคะ ทุกการใช้จ่ายของเราหรือคนรู้จักที่เราแนะนำการกินการใช้แนะนำแชร์ลิงก์ไปนะคะ เราก็จะได้รับรายได้ด้วยนะคะ win-win ทั้งคู่ทั้งเรานะคะ และเพื่อนเราผู้แนะนำนะคะ ง่ายมากเลยมาบอกต่ออย่างไรนะคะทำอย่างไรนะคะ ซื้อสินค้าทำอย่างไรเราจะเริ่มต้นอย่างไรเมื่อเรารู้จักกับ Moomall แล้วถ้าสนใจนะคะ ถ้าสนใจหลังจากที่ได้รับลิงก์นะคะ จากผู้แนะนำไปท่านก็เข้าไปนะคะ ท่านเข้าไปลงทะเบียนมือถือผ่านเบอร์มือถือของท่านนะคะ ลงทะเบียนผ่านเบอร์มือถือนะคะ แล้วก็ขอเลขหกหลักนะขอรหัส โอ ที พี หกหลักนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านไปดาวน์โหลดกลับไปที่หน้าดาวน์โหลด ไปโหลดมาเลยนะคะ โหลดแอป Moomall M O O M A L L จาก App Store หรือ Play Store นะคะ ดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่องนะคะ ดาวน์โหลดสำเร็จปั๊บนะคะ กลับมาทำรายการเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะ เข้าไปตั้งค่านะคะ เข้าไปตั้งค่าเปลี่ยนใส่ชื่อ เปลี่ยนจากเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ มันจะอยู่ที่มุมด้านล่างขวาสุดเลยนะคะ ที่บอกว่าตั้งค่านะคะ มันจะมีถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะก็มีให้จำไว้ที่มุมมุมด้านขวาขวาด้านล่างนะคะ มุมล่างขวาเข้าไปตั้งค่าก็เหมือนกับแอปเหมือนอื่นทั่วๆไปนะคะ เหมือนกับแอปอื่นๆนะคะ ซึ่งยิ่งตอนนี้นะคะ รัฐบาลยิ่ง อยากจะให้นะคะ อยากจะให้ประชาชนทุกชนชั้นนะคะ รากหญ้าอย่างทุกสาขาอาชีพนะคะ ก็สามารถเข้าถึงนะคะ บริการของภาครัฐ แล้วก็ เรื่องของ ไอ ที เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะขนาดว่า ลงทะเบียนอะไรต่างๆก็ต้องทำผ่านมือถือเหมือนกันนะคะก็ต้อง เข้าไปลงทะเบียนที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะหนึ่ง หนึ่งเบอร์ก็ครั้งหนึ่งนะคะ Moomall ก็เหมือนกันนะคะง่ายมากเหมือนกันนะคะยิ่งตอนนี้นะคะทุกคนทุกท่านนะคะหยิบจับอะไรก็นึกถึงแต่มือถือนะคะไปไหนไปทุ่งนาไปไหนทำกิจกรรมอะไรก็ต้องมือถือติดตัวนะคะ ยุคนี้ยุค ห้าจี นะคะไวสปริสปราดมากเลยค่ะการสร้างรายได้ของเราก็เช่นกันนะคะใครมีลิงก์นะคะใครมีลิงก์มีรหัสนะคะซื้อสินค้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี แล้วท่านนะคะมีลิงก์มีโค้ดเนี่ยท่านก็ส่ง ต่อไปให้คนรู้จักของท่านได้อย่างไวเช่นเดียวกันนะคะการทำรายได้ของท่านก็จะไม่สะดุดนะคะการซื้อกินซื้อใช้ของท่านก็จะไม่สูญเปล่าอีกต่อไปนะคะ เป็นหนึ่งเดียวแอปเดียวในเมืองไทยที่ต่อตอบโจทย์ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวการช้อปปิ้งซึ่งมีสินค้าที่หลากหลายมาจากทั่วทุกมุมโลกและเป็นของเจ้าของ แบรนด์นั้นนะคะเจ้าของสินค้าโดยตรงเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นโดยตรงที่เอาลงขายในแอปนะคะท่านได้ของดีของแท้ไม่ใช่ของก๊อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของดีของแท้นะคะ แล้วท่านยังได้นะคะ เอ็ม พี ที่เป็นเงินนะคะ เอ็ม พี เป็นเงินนะคะท่านก็สามารถสะสม เอ็ม พี ตัวนั้นนะคะแล้วถอนออกมาใช้ได้นะคะทุกการใช้จ่ายเรามี เอ็ม พี ให้นะคะยิ่งรู้จักนะคะท่านยิ่งจะหลงรัก Moomall ทุกการใช้จ่ายของท่านมีรายได้นะคะมีคะแนน เอ็ม พี แล้วแชร์ลิงก์ออกไปแชร์แอปออกไปยิ่งบอกต่อนะคะเพราะว่า นโยบายเพราะว่าคอนเซปต์ของเขานะคะคอนเซปต์ของ Moomall เนี่ยค่ะ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อก็มีรายได้นะคะ แชร์ให้เป็นก็เห็นเงินล้านนะคะแชร์ให้เป็นนะคะแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้แม่บุ๊กก็จะมาแนะนำถ้าใครสนใจนะคะหลังจากได้รับลิงก์แล้วก็ลงทะเบียนผ่านมือถือแล้วก็ขอรหัส โอ ที พี แล้วไปดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเลยจ้าง่ายมากนะคะแม่ปุ๊นะคะหวังว่านะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านนะคะแม่ปุ๊เลยออกมาแบ่งปันให้ท่านได้รู้จักนะคะได้รู้จักแอปพลิเคชันของคนไทยนะคะฉลาดเลือกฉลาดกินฉลาดใช้นะคะ เงินก็ไม่ไหลไปไหนก็เข้ากระเป๋าของเรานะคะสินค้าที่เข้าขายก็ลงขายในแอปก็เป็นของเจ้าของธุรกิจเป็นของคนไทยเราด้วยกันนะคะเราช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะรายได้เข้าสู่ บ้านเข้าสู่ชุมชนของเรานะคะในยุคอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดเศษพิษอะไรต่างๆ ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะอยากฝากให้ทุกคนนะคะได้ตระหนักถึงการกินการใช้การอยู่ของ ของเรานะคะของชุมชนสังคมไทยนะคะไม่อยากที่จะ เอาเม็ดเงินเหล่านี้นะคะไป ไอ้ทำให้ คนอื่นรวยนะคะคำอื่นคนอื่นในที่นี้ก็คือหมายถึงคนต่างชาติคนที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยเราเนี่ยเองนะคะ คือเราใช้นะคะ เจ้าของเขาก็มีรายได้นะคะ เจ้าของที่เขาขายในแอป Moomall นะคะ เรานะคะเราซื้อเราก็มี เงินกลับคืนมา มี เอ็ม พี กลับคืนมา เราแชร์ลิงก์ออกไป เราก็เกิดรายได้อย่างมหาศาลอย่างทวีคูณเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมรับฟังนะคะ ถือว่าวันนี้นะคะแม่ปุ๊ก็ได้มาพบปะกับทุกท่านนะคะ ผ่านหน้าจอนะคะ แล้วโอกาสหน้าแม่ปุ๊จะนำสาระดีๆมาบอกอย่างนี้เช่นเดิมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ